อย่างแรกเลยนะครับครูแม็กก็ขอสวัสดีเด็กนักเรียนที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมสื่อการสอนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมวิดีโอนี้นะครับก็เป็นวิดีโอย้อนหลังนั่นเองครับนักเรียนซึ่งในคาบเรียนนี้นะครับนักเรียนก็จะได้เรียนสดผ่านระบบ Line Meeting หรือระบบ Zoom กับครูนิชานั่นเองครับหรือครูกิ๊กในการไลฟ์และสอนสดออนไลน์ผ่านระบบดังกล่าวส่วนในวิดีโอย้อนหลังนะครับสำหรับนักเรียนนะครับที่ไม่สะดวกเข้าเรียนตรงตามเวลาหรือผู้ปกครองของนักเรียนนะครับมีความจำเป็นที่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอย่างเช่นโทรศัพท์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตเพื่อใช้ประกอบอาชีพนักเรียนก็ไม่ต้องกังวลไปเลยครับเพราะในวิดีโอสื่อการสอนนี้นะครับก็เป็นวิดีโอย้อนหลังนั่นเองที่นักเรียนนะครับจะได้รับชมสื่อการสอนวิชาสังคมศึกษากับครูแม็กภาคเรียนที่2ตอนที่8หน่วยการเรียนรู้ที่3วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนและศึกษากันในเรื่องความสำคัญของการจัดเก็บภาษีนั่นเองครับนักเรียนและที่สำคัญนะครับนักเรียนก็อย่าลืมเตรียมหนังสือเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่3เล่มสีม่วงนักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนควบคู่กับการเรียนการสอนหน้าที่110นั่นเองครับเราจะเรียนกันในหัวข้อเรื่องความสำคัญของการจัดเก็บภาษีและนักเรียนนะครับก็อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์เครื่องเขียนให้เรียบร้อยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่บทเรียนไปพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันหน่อยนะครับว่าจุดประสงค์ของการเรียนรู้วันนี้มีอะไรบ้าง 1 ก็คือบอกความหมายและความสำคัญของภาษีได้ 2 ก็คือวิเคราะห์ความสำคัญของภาษีที่มีต่อการพัฒนาด้านต่างๆและ 3 เห็นความสำคัญของการจัดเก็บภาษีจากผู้ที่มีรายได้นั่นเองครับต่อไปนะครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูความสำคัญการจัดเก็บภาษีกันนะครับว่ามีความสำคัญอย่างไร รัฐบาลนะครับมีความจำเป็นต้องจัดเก็บภาษีจากประชาชนเพื่อนำเงินที่ได้มาใช้เป็นงบประมาณในการพัฒนาประเทศรวมถึงการจัดสวัสดิการการบริการเพื่ออำนวยความสะดวกและส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีคืนภาษีที่จัดเก็บได้รัฐบาลนำมาใช้พัฒนาจัดหาและให้บริการแก่ประชาชนในด้านต่างๆแล้วนักเรียนทราบหรือไม่ว่าสถานที่ต่างๆที่รัฐบาลได้สร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกความสบายให้กับประชาชนมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาเพื่อรับชมรูปภาพกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับนักเรียนรูปภาพแรกนะครับนักเรียนก็คือรูปโรงพยาบาลนั่นเองครับหรือเราอาจจะเรียกว่าสถานพยาบาลหรือศูนย์การแพทย์เป็นสถานที่สำหรับการบริการด้านสุขภาพโดยมักที่จะมุ่งเน้นทางด้านการส่งเสริมป้องกันรักษาและฟื้นฟูภาวะความเจ็บป่วยหรือโรคต่างๆทั้งทางร่างกายและทางจิตใจในประเทศไทยนะครับมีการให้บริการทั้งโรงพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนรวมทั้งคลินิกโรงพยาบาลส่วนใหญ่ในประเทศไทยเป็นโรงพยาบาลที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุขโดยโรงพยาบาลในส่วนภูมิภาคจะขึ้นตรงกับสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดหรืออำเภอต่างๆมีหลากหลายระดับตามขีดความสามารถการรักษากับโรงพยาบาลรัฐนั้นนะครับนักเรียนสามารถใช้สิทธิ์และสวัสดิการของรัฐหรือสวัสดิการของที่ทำงานได้หลากหลายสิทธิ์แถมค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลของรัฐก็ไม่แพงเข้าถึงบุคคลได้ทุกครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคนที่มีเงินเดือนน้อยหรือเงินเดือนมากก็ตามและยังมีสิทธิ์บัตรทอง30 บาทที่รักษาได้ทุกโรคแล้วก็ครอบคลุมทั้งการตรวจค่ารักษาค่ายาและค่าเจาะเลือดจากผลแลบต่างๆที่ครูแม็กได้กล่าวมาข้างต้นนะครับก็คือการให้บริการนั่นเองครับกับประชาชนโดยนำเงินภาษีของประชาชนนะครับมาใช้เพื่อพัฒนาเครื่องมือในการรักษาในด้านต่างๆให้ล้ำสมัยและสามารถรักษาได้ทุกโรคนั่นเองครับบริการที่ภาครัฐนะครับจัดหาและให้บริการแก่ประชาชนรูปต่อไปก็คือรูปการสร้างไฟฟ้านั่นเองครับหรือเสาไฟฟ้าจัดให้มีสาธารณูปโภคเช่นไฟฟ้าซึ่งก็สร้างความสะดวกสบายให้แก่ประชาชนอย่างเช่นในยามกลางค่ำกลางคืนเรามีไฟฟ้าใช้ส่องสว่างในหนทางต่างๆทำให้ผู้ใช้สัญจรหรือผู้ที่ขับขี่รู้สึกปลอดภัยนั่นเองครับไฟฟ้าก็คือพลังงานรูปแบบหนึ่งนะครับนักเรียนสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานในรูปแบบอื่นได้เช่นพลังงานกลพลังงานความร้อนประโยชน์ของไฟฟ้านะครับก็ก่อให้เกิดพลังงานอื่นๆเช่นความร้อนหรือแสงสว่างนั่นเองครับการไฟฟ้านะครับมีหน้าที่บริการจำหน่ายไฟฟ้าแก่ประชาชนในส่วนภูมิภาคทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย รูปภาพต่อไปนะครับก็เป็นการบริการที่ภาครัฐจัดหาและให้บริการแก่ประชาชนรูปภาพนี้ก็คือน้ำประปานั่นเองครับหรือน้ำก๊อกเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานนะครับที่จำเป็นในปัจจุบันนะครับน้ำประปานะครับก็ผ่านการคัดกรองให้สะอาดปราศจากเชื้อโรคแล้วจ่ายไปให้ประชาชนบริโภคใช้สอยนั่นเองการทำระบบน้ำประปาทำให้มีน้ำเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนเพื่อนำมาใช้ในการอุปโภคหรือบริโภคนั่นเองครับรูปภาพต่อไปนะครับนักเรียนเป็นการบริการที่ภาครัฐจัดหาและให้บริการแก่ประชาชนรูปนี้นะครับก็คือรูปถนนหนทางนั่นเองครับถนนนะครับนักเรียนมีความสำคัญด้านเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประชาชนทั้งประเทศถนนนำมาซึ่งความเจริญทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของชาติเพื่อสาธารณประโยชน์ในการเดินทางการขนส่งสินค้าไปยังชนบทหรือท้องถิ่นที่ห่างไกลเป็นการขยายความเจริญออกไปตามหัวเมืองต่างๆในทุกภูมิภาคของประเทศนำมาซึ่งผลิตผลและผลิตภัณฑ์ต่างๆก่อนอื่นเลยนะครับนักเรียนเรามาทราบถึงความหมายและความสัมพันธ์ของภาษีกันก่อนเป็นอย่างแรกเลยนะครับนักเรียนภาษีหมายถึงเงินที่ผู้มีรายได้มีหน้าที่จะต้องจ่ายให้แก่รัฐบาลเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงพัฒนาประเทศในด้านต่างๆยกตัวอย่างเช่นนำไปสร้างโรงเรียนเพื่อพัฒนาประเทศในด้านการศึกษาหรือนำไปใช้สร้างโรงพยาบาลเพื่อพัฒนาประเทศในด้านสาธารณสุขเป็นต้นนะครับซึ่งการเสียภาษีถือเป็นหน้าที่ของประชาชนชาวไทยอย่างหนึ่งหากผู้ใดหลีกเลี่ยงการเสียภาษีย่อมมีโทษตามกฎหมายครูแม็กก็จะขอสรุปให้นักเรียนฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับภาษีคือเงินที่รัฐบาลเรียกเก็บจากประชาชนเพื่อนำมาใช้ในการบริหารประเทศให้เจริญก้าวหน้าทั้งทางเศรษฐกิจการศึกษาสาธารณสุขการป้องกันประเทศและการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศสร้างสาธารณูปโภคในด้านต่างๆนั่นเองครับนักเรียนครับเดี๋ยวเรามาศึกษาการบริการที่ภาครัฐจัดหาและให้บริการแก่ประชาชนที่สำคัญนะครับก็จะมีด้วยกัน4ด้านเดี๋ยวเรามาศึกษาไปพร้อมกันเลยครับว่าแต่ละด้านมีอะไรกันบ้าง 1ก็คือในด้านการศึกษานั่นเองครับนักเรียนก็จะมีการจัดตั้งสถาบันการศึกษาในทุกระดับชั้นก็คือโรงเรียนนั่นเองครับสนับสนุนงบประมาณเรียนฟรีสำหรับโรงเรียนของรัฐบาลและก็สนับสนุนทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนในระดับชั้นต่างๆหรือสนับสนุนทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนที่เรียนดีเรียนเก่งมีความขยันมีความสามารถเพื่อนำเงินทุนไปต่อยอดในการศึกษาในระดับที่สูงกว่าและ2ก็คือด้านสาธารณสุขด้านสาธารณสุขเนี่ยได้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลของรัฐในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทยแล้วก็จัดสวัสดิการด้านสุขภาพให้แก่ประชาชนในการดูแล ด้านสุขภาพของประชาชนและสนับสนุนงบประมาณเพื่อการวิจัยด้านการแพทย์ในด้านต่างๆอย่างเช่นในสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็คือสถานการณ์โควิดนั่นเองทางรัฐบาลนะครับก็จะมีการสนับสนุนงบประมาณเพื่อการวิจัยทางการแพทย์เกี่ยวกับไวรัสโควิดก็จะมีนักไวรัสวิทยานะครับเข้ามาศึกษาคิดค้นและหาวิธีแก้ไขปัญหาและยับยั้งอันนี้ก็คือการสนับสนุนงบประมาณนะครับเพื่อการวิจัยทางการแพทย์โดยนำภาษีของประชาชนมาเป็นงบประมาณสนับสนุนในการวิจัยต่อไปด้านที่3ก็คือด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานรัฐก็จัดให้มีการพัฒนาด้านระบบไฟฟ้าและการประปารวมไปถึงการสร้างถนนหนทางหรือพัฒนาทางชนบททางหลวงแผ่นดินสาระน่ารู้ในวันนี้นะครับนักเรียนจำชื่อถนนทางหลวงแผ่นดินในประเทศไทยได้ไหมเอ่ยถนนทางหลวงแผ่นดินของประเทศไทยนะครับหลักๆเลยมี4สายนั่นเองครับนักเรียนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขที่1ก็คือถนนพหลโยธินมีเขตแดนจากกรุงเทพมหานครจนถึงอำเภอแม่สายหมายเลขที่2ก็คือถนนมิตรภาพมีเขตแดนจากจังหวัดสระบุรีจนถึงจังหวัดหนองคายหมายเลขที่3ก็คือถนนสุขุมวิทมีเขตแดนจากจังหวัดกรุงเทพจนถึงจังหวัดตราดหมายเลขที่4ก็คือถนนเพชรเกษมนั่นเองครับมีเขตแดนจากกรุงเทพมหานครจนถึงอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานั่นเองครับอันนี้ก็เป็นเขตแดนถนนสีสายนะครับนักเรียนที่นักเรียนบางคนก็อาจจะเคยขับขี่บนถนนกับผู้ปกครองกันมาบ้างแล้วซึ่งถนนแต่ละเส้นแต่ละสายนะครับก็จะมีความแตกต่างกันออกไปและก็มีความสำคัญในการสัญจรไปมานั่นเองครับซึ่งรัฐบาลนะครับก็จะมีบทบาทในการพัฒนาทางหลวงในด้านต่างๆเช่นติดตั้งป้ายจราจรพัฒนาถนนยกระดับทางด่วนต่างๆสัญญาณไฟจราจรและไฟฟ้าในพื้นที่ต่างๆเพื่อในยามกลางค่ำกลางคืนมีแสงสว่างตามถนนหนทางซึ่งทำให้ตัวเรานะครับหรือผู้ขับขี่คนอื่นๆเมื่อเราได้ใช้ถนนหรือสัญจรก็จะรู้สึกปลอดภัยและการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนอย่างเช่นรถเมล์รถโดยสารประจำทางรถไฟรถไฟฟ้าเพื่อให้ประชาชนนะครับมีความสะดวกในการเดินทางและก็4ด้านสังคมสงเคราะห์ก็จะมีการสนับสนุนงบประมาณเพื่อช่วยเหลือเด็กคนพิการคนชราเด็กกำพร้าและผู้ยากไร้และก็จัดให้มีหน่วยบรรเทาสาธารณภัยเช่นสถานีดับเพลิงหน่วยกู้ภัยกู้ชีพศูนย์บรรเทาทุกข์สำหรับผู้ประสบภัยอันนี้ก็จะมีการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในด้านต่างๆนั่นเองครับและนอกจากนี้นะครับรัฐบาลนำเงินภาษีไปใช้จ่ายเพื่อเป็นเงินเดือนของข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ทำหน้าที่ต่างๆเพื่อบริการประชาชนเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอาชีพใดบ้างที่รัฐบาลนำเงินภาษีไปใช้จ่ายเพื่อเป็นเงินเดือนของเจ้าหน้าที่และข้าราชการ รูปภาพแรกนะครับก็คือครูนั่นเองครับเป็นข้าราชการนะครับซึ่งรัฐบาลนะครับจะนำเงินภาษีไปใช้จ่ายเพื่อเป็นเงินเดือนของข้าราชการครูนั่นเองครับซึ่งครูก็มีหน้าที่หลักๆเลยนะครับก็คือการสอนให้นักเรียนนะครับของตนนะครับมีความรู้มีความสามารถเพื่อใช้เป็นเครื่องมือประกอบอาชีพของตัวนักเรียนเองในอนาคตนั่นเองครับและยังสอนให้นักเรียนนะครับเป็นคนดีคิดดีทำดีเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติและไม่เป็นภาระหรือปัญหาของสังคมในภายภาคหน้านั่นเองครับรูปภาพต่อไปนะครับก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐนั่นเองครับอาชีพทหารนะครับรัฐบาลก็นำเงินภาษีไปใช้จ่ายเพื่อเป็นเงินเดือนของข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ทหารเช่นกันครับซึ่งทหารนะครับจะมีหน้าที่อย่างเดียวคือปกป้องดำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประชาชนและประชาธิปไตยให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขมีความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันไม่แตกแยกรูปภาพต่อไปนะครับก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองครับรัฐบาลนะครับก็นำเงินภาษีนะครับไปใช้จ่ายเพื่อเป็นเงินเดือนของข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเช่นกันครับซึ่งตำรวจนะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐมีหน้าที่ตรวจตารักษาความสงบจับกุมและปราบปรามผู้กระทำความผิดรูปภาพต่อไปนะครับก็คือคุณหมอนั่นเองครับรัฐบาลนะครับก็นำเงินนะครับภาษีไปใช้จ่ายเพื่อเป็นเงินเดือนของข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลที่เกี่ยวข้องในการด้านรักษาในด้านต่างๆซึ่งแพทย์หรือพยาบาลนะครับหรือคุณหมอก็มีหน้าที่นะครับตรวจความผิดปกติร่างกายของประชาชนและจิตใจสั่งยาให้การรักษาและความรับผิดชอบต่อสุขภาพของประชาชนทั้งในด้านการส่งเสริมสนับสนุนป้องกันรักษาโรคและฟื้นฟูสมรรถภาพและยังมีอีกหลากหลายอาชีพนะครับที่รัฐบาลให้เงินสนับสนุนซึ่งเงินในส่วนนี้นะครับก็เป็นเงินของประชาชนนั่นเองครับเพื่อนำไปใช้จ่ายเป็นเงินเดือนของข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ทำหน้าที่ในด้านต่างๆเพื่อบริการประชาชนนั่นเองครับและก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาศึกษากันในเรื่องภาษีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันในส่วนนี้ครูแม็กก็เคยบอกนักเรียนไปแล้วนะครับว่าทำไมถึงต้องมีการเก็บภาษีเดี๋ยวครูแม็กก็จะสรุปให้นักเรียนฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เพราะว่ารัฐนะครับนำเงินภาษีไปใช้พัฒนาประเทศและจัดหาบริการให้แก่ประชาชนเช่นด้านการศึกษาด้านสาธารณสุขด้านสังคมสงเคราะห์ด้านสาธารณูปโภคในด้านอื่นๆแล้วใครบ้างล่ะครับนักเรียนที่จะต้องเสียภาษีนักเรียนทราบกันไหมเอ่ยการเสียภาษีเนี่ยครับเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนนะครับนักเรียนที่มีรายได้ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากการทำงานรายได้จากการค้าขายรายได้จากการประกอบธุรกิจหรือกิจการต่างๆในส่วนนี้ข้างต้นที่ครูแม็กได้กล่าวไปนะครับเมื่อตะกี้ภาษีคืออะไรใช่ไหมล่ะครับความสำคัญของภาษีนะครับก็ตามนี้เลยครับนักเรียนก็คือ รัฐเนี่ยจะต้องมีการจัดเก็บภาษีเพื่อนำเงินหรือภาษีส่วนนี้เนี่ยไปพัฒนาประเทศนั่นเองครับอันนี้ก็คือถึงแม้ตัวนักเรียนเองนะครับไม่สามารถที่จะเสียภาษีได้แต่คนในครอบครัวของนักเรียนที่มีรายได้จะต้องมีการเสียภาษีนั่นเองครับให้กับรัฐบาลใช่ไหมล่ะครับอย่างเช่นพ่อแม่ของนักเรียนผู้ที่มีรายได้จากการทำงานผู้ที่ค้าขายหรือผู้ที่ประกอบธุรกิจหรือกิจการต่างๆจะต้องมีการจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลดังนั้นประชาชนที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่รัฐกำหนดไว้ทุกคนนะครับต้องมีหน้าที่เสียภาษีให้กับรัฐบาลซึ่งเป็นหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายหากผู้ใดนะครับที่หลีกเลี่ยงไม่เสียภาษีถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายนะครับครูแม็กนะครับก็มีกิจกรรมคำถามชวนคิดนะครับให้นักเรียนนะครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นการเสียภาษีมีความสำคัญอย่างไรครับนักเรียนเดี๋ยวครูแม็กจะให้เวลานักเรียน3วินะครับในการคิดคำตอบ1 2 3เฉลยนะครับรัฐนะครับก็นำเงินภาษีที่จัดเก็บได้ไปใช้ในการพัฒนาประเทศชาติและกิจการที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนั่นเองครับหรือสาธารณประโยชน์คำถามข้อต่อไปนะครับหากไม่มีการจัดเก็บภาษีจะเกิดผลต่อประเทศอย่างไรนักเรียนก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ1 2 3เฉลยนะครับรัฐไม่มีเงินเพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาประเทศและสร้างสาธารณูปโภคในด้านต่างๆได้นั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับนักเรียนกับคำถามชวนคิดที่ครูแม็กนำมาฝากนักเรียนในวันนี้นะครับครูแม็กก็จะขอสรุปบทเรียนให้นักเรียนได้ทบทวนและฟังกันอีกรอบหนึ่งนะครับถึงความหมายและความสำคัญของภาษีนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าภาษีคืออะไรครับภาษีก็คือเงินที่รัฐบาลนะครับเรียกเก็บจากประชาชนที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดนั่นเองครับส่วนความสำคัญของภาษีนะครับนักเรียนยังจำกันได้ไหมเอ่ยก็คือนำไปพัฒนาประเทศในด้านต่างๆนั่นเองครับและนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศให้ดีขึ้นนักเรียนก็คงจำกันได้เลยใช่ไหมล่ะครับ
ครูแม็กก็จะขอฝากให้นักเรียนนะครับนำบทเรียนวันนี้นะครับไปทบทวนกันด้วยนะครับ
ครูแม็กก็จะขอสรุปบทเรียนให้นักเรียนได้ทบทวนและฟังกันอีกรอบหนึ่งนะครับถึงความหมายและความสำคัญของภาษี นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าภาษีคืออะไรครับภาษีก็คือเงินที่รัฐบาลนะครับเรียกเก็บจากประชาชนที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดนั่นเองครับส่วนความสำคัญของภาษีนะครับนักเรียนยังจำกันได้ไหมเอ่ยก็คือนำไปพัฒนาประเทศในด้านต่างๆนั่นเองครับและนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศให้ดีขึ้นนักเรียนก็คงจำกันได้เลยใช่ไหมล่ะครับ
ครูแม็กก็จะขอฝากให้นักเรียนนะครับนำบทเรียนวันนี้นะครับไปทบทวนกันด้วยนะครับ
ภาระชิ้นงานของนักเรียนในวันนี้นะครับก็จะเป็นใบงานในรูปแบบใหม่นะครับสำหรับนักเรียนที่เคยทำกันมาบ้างแล้วนะครับหรือว่ายังไม่เคยทำฉะนั้นนักเรียนก็ต้องตั้งใจฟังกันด้วยนะครับใบงานแบบลากวางนะครับหรือเรียกว่า Live Worksheet นั่นเองครับนักเรียนใบงานออนไลน์ที่8เรื่องความสำคัญของการจัดเก็บภาษีนั่นเองครับสิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำเลยนะครับให้นักเรียนนะครับเข้าไปที่กลุ่ม Facebook ห้องเรียนของนักเรียนนะครับของแต่ละห้องครูแม็กนะครับก็จะโพสต์วิดีโอ YouTube ในห้องเรียนของนักเรียนนะครับก็จะเป็นวิดีโอเนื้อหานะครับเกี่ยวกับการเรียนการสอนเรื่องความสำคัญของการจัดเก็บภาษีตอนที่8วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมจากนั้นนะครับให้นักเรียนครับคลิกไปที่แสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์นะครับก็จะแสดงลิงก์ใบงานออนไลน์ที่8เรื่องความสำคัญของการจัดเก็บภาษี www.liveworksheet.com นั่นเองครับหรือนักเรียนคนไหนนะครับที่เข้าเรียนสดผ่านระบบ Line Meeting ขณะที่ครูแม็กนะครับสอนเนื้อหาและมอบหมายชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครูแม็กนะครับก็จะแปะลิงก์ใบงานไว้ในช่องข้อความของห้องเรียนนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการเข้าทำใบงานสำหรับที่นักเรียนนะครับกำลังเรียนออนไลน์อยู่กับครูแม็กในขณะนี้เมื่อนักเรียนนะครับเห็นลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับก็คือใบงานออนไลน์ที่8เรื่องความสำคัญของการจัดเก็บภาษีก็ให้นักเรียนนะครับคลิกเข้าไปที่ใบงาน1ครั้งครับจากนั้นก็ให้นักเรียนนะครับรอสักครู่ครับใบงานก็จะปรากฏขึ้นนะครับอาจจะมีการล่าช้าเล็กๆน้อยๆนะครับนักเรียนในการเปิดหรือดาวน์โหลดใบงานอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับระบบอินเทอร์เน็ตของนักเรียนด้วยนะครับว่ามีความเสถียรหรือไม่จากนั้นเมื่อนักเรียนเปิดลิงก์เว็บชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะปรากฏใบงานในลักษณะแบบนี้ครับใบงานออนไลน์ที่8เรื่องความสำคัญของการจัดเก็บภาษีนั่นเองครับนักเรียนเป็นใบงานแบบละวางขั้นตอนที่2นะครับให้นักเรียนสังเกตไปที่ชื่อชั้นนามสกุลนะครับกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงชื่อนามสกุลให้นักเรียนนะครับคลิกไปที่กรอบ1ครั้งครับเมื่อนักเรียนคลิกไปที่กรอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะปรากฏแป้นพิมพ์ขึ้นมาครับในกรอบชื่อนามสกุลนักเรียนก็พิมพ์ชื่อนามสกุลของนักเรียนใส่ลงได้เลยครับตัวอย่างนะครับเดี๋ยวครูแม็กจะทำให้ดูครับอันนี้ก็คือชื่อของครูแม็กนะครับเด็กชายธีรวุฒิลุ่งสุวรรณเมื่อนักเรียนนะครับพิมพ์ชื่อนามสกุลของนักเรียนเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนนะครับคลิกไปที่กรอบสีแดงตรงชั้นเองครับจากนั้นนักเรียนก็พิมพ์ลงไปเลยครับป 3/1 ช่องต่อไปก็คือเลขที่นั่นเองครับตรงกรอบสีแดงนักเรียนก็คลิกลงไป1ครั้งและนักเรียนก็พิมพ์ลงไปเลยครับ64อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับนักเรียนที่ครูแม็กได้พูดขึ้นมาข้างต้นจากนั้นนะครับนักเรียนก็พิมพ์ชื่อของนักเรียนลงไปเลยครับชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะครับเมื่อนักเรียนนะครับพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่เรียบร้อยแล้วก็ให้นักเรียนนะครับสไลด์หน้าจอลงมาข้างล่างนิดหนึ่งครับเพื่อนักเรียนจะได้เห็นใบงานนะครับสำหรับนักเรียนบางคนนะครับอาจจะเปิดด้วย iPad นะครับหรือมือถือ
หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กขนาดจอนะครับก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับนักเรียนก็สามารถสไลด์เลื่อนลงมาเพื่อนักเรียนนะครับจะได้เห็นใบงานอย่างเต็มจอและชัดเจนนั่นเองครับอันนี้ก็คือใบงานออนไลน์ที่8เรื่องความสำคัญของการจัดเก็บภาษีนั่นเองครับรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมภาคเรียนที่2ชั้นประถมศึกษาปีที่3อันนี้นะครับก็คือความสำคัญของภาษีนั่นเองครับเมื่อกี้นะครับครูแม็กก็ได้บอกนักเรียนไปแล้วนะครับว่าภาษีมีอะไรบ้างแล้วก็รัฐเองจัดให้ประชาชนนะครับในด้านใดบ้างเดี๋ยวเรามาดูคำชี้แจงกันหน่อยนะครับนักเรียนครูแม็กนะครับก็จะให้นักเรียนนะครับลากแผนผังความคิดนะครับลงในช่องว่างโดยวิเคราะห์เกี่ยวกับความสำคัญของภาษีที่มีต่อการพัฒนาประเทศด้านต่างๆนักเรียนสังเกตเห็นไหมครับที่ปรากฏแสดงนะครับบนหน้าจอในใบงาน Live Worksheet อันนี้ก็จะมีความสำคัญของภาษีนั่นเองครับด้านการศึกษาด้านสาธารณสุขด้านสังคมสงเคราะห์และด้านสาธารณูปโภคอื่นๆให้นักเรียนนะครับวิเคราะห์เกี่ยวกับความสำคัญของภาษีที่มีต่อการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆให้นักเรียนนะครับละวางความสัมพันธ์ของความสำคัญของภาษีนะครับนักเรียนสามารถเปิดดูหนังสือเรียนเล่มสีม่วงได้เลยนะครับเพื่อประกอบกับการทำชิ้นงานหน้าที่110นั่นเองครับนักเรียนไม่ต้องรีบทำนะครับเพราะว่าการทำชิ้นงานนี้ไม่ได้มีการจับเวลาใดๆทั้งสิ้นครับใบงานออนไลน์นี้นะครับก็จะเป็นการเก็บคะแนน10คะแนนนั่นเองครับนักเรียนก่อนที่นักเรียนนะครับจะลากแผนผังความคิดมาใส่ในช่องว่างสีแดงนักเรียนก็ควรจะคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับความสำคัญของภาษีที่มีต่อการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆก่อนที่นักเรียนจะลากมาวางทุกครั้งนะครับเรามาดูกันต่อเลยครับนักเรียนและก็มีรูปด้านล่างนะครับด้านซ้ายมือนะครับก็คือรูปมหาวิทยาลัยศูนย์อนามัยสถานีดับเพลิงและรถโดยสารประจำทางนั่นเองครับอันนี้ก็คือชิ้นงานแบบ Live Worksheet โดยให้นักเรียนนะครับลากแผนผังความคิดนะครับลงในช่องว่างให้ถูกต้องเดี๋ยวครูแม็กจะทำเป็นตัวอย่างคำตอบให้นักเรียนชมกันนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือนำคำตอบที่ถูกต้องลากมาวางไว้ในช่องนั่นเองครับอย่างเช่นข้อที่1นะครับถามว่าความสำคัญของภาษีด้านสาธารณูปโภคอื่นๆรูปที่ปรากฏก็คือรูปสะพานนั่นเองครับเราก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องกดค้างที่คำตอบแล้วนักเรียนก็สไลด์มือลากมาวางใส่ในช่องว่างสีแดงให้ถูกต้องนะครับด้านสาธารณูปโภคอื่นๆนะครับก็คือสะพานนั่นเองครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือนำไปใช้สร้างสะพานเพื่อพัฒนาประเทศในด้านสาธารณูปโภคนักเรียนก็คลิกค้างที่คำตอบเลยครับจากนั้นนักเรียนก็ลากคำตอบนะครับมาวางในช่องสีแดงให้ถูกต้องและนักเรียนก็ปล่อยมือนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับคำตอบเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ1ข้อด้านสาธารณูปโภคอื่นๆสะพานนำไปใช้สร้างสะพานเพื่อพัฒนาประเทศในด้านสาธารณูปโภคแล้วก็จะมีเส้นนะครับลากลงมาก็คือรถโดยสารนั่นเองครับคำตอบที่ถูกต้องของรถโดยสารประจำทางก็คือ นำไปใช้สร้างรถโดยสารประจำทาง เพื่อพัฒนาประเทศในด้านสาธารณูปโภค นักเรียนก็กดค้างที่คำตอบเช่นเคยเลยครับ และนักเรียนก็ลากคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ลงมาวางในกรอบสีแดงของกรอบรถโดยสารประจำทาง อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น 2 ข้อแล้วนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างคำตอบนะครับ นักเรียนครูแม็กจะขอทวนนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนนะครับอ่านคำถามที่แสดงความสัมพันธ์ ความสำคัญของภาษี แล้วนักเรียนนะครับ ไปเลือกคำตอบ กดค้างที่คำตอบที่นักเรียนคิดว่าถูกต้องลากมาวางในช่องสี่เหลี่ยมสีแดง นั่นเองครับ เมื่อนักเรียนได้ลากคำตอบมาใส่ในช่องสี่เหลี่ยม ในช่องว่างสีแดงครบเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็อย่าลืม สังเกตตรวจทานคำตอบว่านักเรียนได้ทำครบทุกข้อตามที่ครูแม็กสั่งหรือไม่ เมื่อนักเรียนนะครับ ตรวจทานคำตอบว่านักเรียนได้ทำครบเรียบร้อยครบทุกข้อแล้ว จากนั้นให้นักเรียนนะครับ กดคำที่ finish กรอบสีฟ้าด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นอันส่งคำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับระบบ Live Worksheet ของครูแม็กก็จะตรวจทานคำตอบที่นักเรียนได้ส่งคำตอบมานะครับ ก็จะปรากฏแสดงคะแนนนะครับ ในการทำกิจกรรมใบงานออนไลน์ Live Worksheet นั่นเองครับ ถ้านักเรียนได้คะแนนเต็ม 10 นะครับ แสดงว่านักเรียนได้ใส่คำตอบลงในช่องว่าง ถูกต้องทุกข้อแล้วครับ เมื่อนักเรียนทำชิ้นงานตามที่ครูแม็กได้มอบหมาย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนนะครับ แคปหน้าจอ หรือถ่ายรูปชิ้นงานของนักเรียนนะครับ ส่งงานครูแม็กใต้โพสต์วิดีโอการสอนใต้คอมเมนต์ของโพสต์ชิ้นงานที่ครูแม็กมอบหมายนะครับ ที่สำคัญนักเรียนก็อย่าลืม พิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียนให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เมื่อนักเรียนนะครับ แปะรูปพร้อมกับเขียนชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียนเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นักเรียนนะครับ โพสต์ใต้คอมเมนต์ก็จะเป็นอันส่งชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ
นักเรียนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนักเรียนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับ สวัสดีครับ
Realign yourself with the world, baby.